ใครมาสวิตเซอร์แลนด์ห้ามพลาดโรงแรมนี้เลย ราคอโลนีโฮเทลแอนด์สปาและนี่ก็คือห้องพักของเรานะคะ ตัวห้องพักตกแต่งด้วยไม้โอ๊กมีโซฟาและเตียงที่กว้างขวางมากๆ ซึ่งระเบียงห้องพักของห้องเรานะคะ ออกมาก็คือจะเห็นวิว Matterhorn แบบจุกๆกันไปเลย ดีงามมากๆ บ้านนี้ก็คือโชคดีมาก ฟ้าฝนเป็นใจ อากาศโปร่งมาก ตอนกลางคืนก็บรรยากาศดี ห้องอาหารของตัวโรงแรมนะคะ ก็คือกว้างขวางแล้วก็มีอาหารที่น่ากินหลากหลายมากเลยค่ะ ซึ่งถ้าใครมีเด็กไม่ต้องกังวลเลยนะ มีอาหารที่เด็กสามารถกินได้หลายอย่างเลยค่ะ ซึ่งระหว่างที่เรานั่งรับประทานอาหารนะคะ ก็ยังคงเห็นวิว Matterhorn แบบจุกๆไปเลย โอ้โห คือดีมากๆค่ะ ถ้าเกิดใครที่ มาสวิตเซอร์แลนด์ต้องมาพักที่นี่เลยนะคะ แอบบอกว่าใกล้จุดเช็คอินนี่เลยค่ะ แม่น้ำแล้วก็สะพานที่ถ่ายเห็นวิว Matterhorn นะ มาเลยแนะนำ